บอย
อืม
แม่อยู่ไหนบอย
บรรยากาศ
อ๋อพ่อเหรอ
ปออยู่เจียงใหม่
อ๋อ พ่อเจ้าไม่ แม่ตีมาจ้ะ
ทำมาฝาก อืมเขาปีกละ
อยู่หรอ ตีมาสิบยามเลยจ้ะ
อืม
พวกห้าโมงวันของแม่กันแม่เนาะ
อืม แปลงลาบกะ
อืมถึงลาบกินจากลุงฮะ บอกให้แม่มากินแพะ
ครับ
อย่างลาบบอกให้แม่มากินแพะลาบอ่ะ
ครับ
แม่ก็มักลง ทำลาบ แบบเบนก็บอกแม่เนาะผมล็อกเนาะวันละ